ข่าวเด็ดของดาวดังในช่วงที่ 2 พร้อมให้อัปเดตกันแล้วนะบัดนาว
เมื่อครั้งที่สาวโดนัทจะบินไปลอนดอนประเทศอังกฤษ ก่อนไปหนุ่มอนันดาได้โพสต์รูปคู่ที่ดูแล้วเศร้าเศร้าลงในอินสตาแกรมตัวเอง พร้อมโพสต์ข้อความว่าเธอกำลังจะไปลอนดอน คงจะคิดถึงสาวโดมิใช่น้อย และเมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าตัวได้บินไปหาสาวโดที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรียเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่ได้บอกว่าคิดถึงใครเลยแค่โพสต์ว่าเธอไปลอนดอน she's going to London มันก็เป็นแค่รูป
ความหมายคือไม่อยากให้ไปว่างั้น
ว่า ไม่ใช่ เพราะเดี๋ยวผมก็ตามไปอยู่ดีฮะเขาไปเที่ยวของเขา แล้วก็พอเขาเที่ยวเสร็จนี่เรานัดกันไว้ที่เวียนนา เพราะว่าใน location ลอนดอนเนี่ยเราอยากจะให้เรื่องราวมันเกิดขึ้นในเวียนนา ก็เดี๋ยวคืนนี้ผมไปที่เวียนนาแล้วเจอเขา แล้วเราก็จะไปขับรถ scout location ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งซึ่งผมกับโดได้คุยกันไว้ว่าเราเอาตรงส่วนของงานให้รอดก่อน ถ้าสมมติเราจะมาพัฒนาอะไรในส่วนอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่า
มีข่าวมาว่าที่หนุ่มกู๊ดน้องชายของเกรท วรินทรผ่านเข้ารอบ 10 คนสุดท้ายของเวที KPN Awards 2012 The Battle Series ได้นั้น เป็นเพราะอาศัยบารมีเส้นสายของพี่ชาย ซึ่งเกรทได้ยืนยันว่าน้องชายได้เพราะความสามารถล้วนๆ
ฝีมือน้องเต็มๆครับผมไม่เกี่ยวข้องเลยสักนิดเดียวแค่ มีการแนะนำและการสอนแค่นั้นน้องไม่ซีเรียสหรอกเพราะว่าจริงๆเขาก็อยากจะพิสูจน์ด้วยตัวเขาเองอยู่แล้วผมก็ตามใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำ
ด้านกุ๊บกิ๊บก็บอกว่าตอนนี้หนุ่มมาริโอได้ลบภาพในอินสตาแกรมตอนไปเที่ยวญี่ปุ่นทิ้งไปแล้ว เพื่อตัดปัญหาแฟนคลับทั้งไทยจีนและญี่ปุ่นทะเลาะกัน และก็ไม่แคร์ที่ถูกมองในแง่ลบ เรื่องไปเที่ยวญี่ปุ่นแบบ2 ต่อ 2 กับหนุ่มโอ
ที่ลบรูปทิ้งไม่ใช่ว่าอะไร เพราะว่าคนไทย คนจีน คนญี่ปุ่น คนฟิลิปปินส์อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแฟนคลับเราอะไรอย่างเงี้ยเขามาทะเลาะกัน เราไม่อยากให้ทะเลาะกัน เราก็เลยตัดปัญหาโดยการลบรูปทิ้งซะอ๋อบินสองคนค่ะ แต่ว่าไปถึงที่นั่นพี่ชายหนูอยู่สองคนเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ได้เที่ยวสองคนพวกหนูไม่ชอบเที่ยวสองคนนะคะ เพราะว่าไม่สนุกก็เลยไม่กลัวว่าคนจะมองไม่ดี
ช่วงนี้คนดังพากันควงหวานใจมาเปิดตัวตามงานต่างๆกันหลายคู่ อย่างหนุ่มอูนวพลกับไอซ์แฟนสาวนอกวงการ นักร้องหนุ่มกวาง AB Normal กับแฟนสาวเตาะวรตา ที่คบกันมาเกือบปี นักร้องสาวไซมินิจิ๋วเดอะสตาร์ก็ได้ควงแฟนหนุ่มเอียงทวีสินทายาทค่ายมวยแกล็กซี่มาเปิดตัวเหมือนกัน หลังดูใจกันมากว่า 1 ปี ปิดท้ายที่คู่รักไฮโซโม นภัสนันท์ที่เคยตกเป็นข่าวกับบ๊วยเชษฐ์วุฒิก็ควงมากับแพท ประกาศิตแฟนเก่าของปูไปรยา ที่ก็ยังคงคอนเซปต์งดตอบคำถามทุกเรื่องเหมือนเดิมค่ะ